เอ้า สวัสดีครับคนสวย
อ้าว เจเมื่อคืนค้างที่นี่เหรอลูก
ใช่ครับ พอดีแอร์ที่ห้องผมมันเสียครับ
อ่า ดีเลยนี่ข้าวเช้าเสร็จพอดี งั้นกินด้วยกันเลยนะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาไปวางที่โต๊ะนะครับแม่
จ้ะ <laughs> เมื่อกี้เจเรียกน้าว่าอะไรนะลูก
พูดผิดนะครับนะจัน งั้นเดี๋ยวผมยกสองอันนี้ไปด้วยละกัน
จ้า
แม่
เฮ้ย อะไร
ทำอะไร มองอยู่นั่นแหละ
นิดนึง
เออ ไม่นั่งวะ
มือเจหายแล้วเหรอลูก
อ่า ใช่แล้วครับนาจัน หมอบอกว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว แต่ผมก็อดขับรถอยู่ดีครับ
งั้นช่วงนี้ใช้บริการไรเดอร์จินไปก่อนนะ นายกให้
อืม ได้ใช่ปะ
ค่าน้ำมันหารสอง
นะดีใจนะ ที่ทั้งสองคนเนี่ย มาสนิทกัน
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับ
<laughs>
เนาะ
อืม กินข้าวไป อ๋อ เอ้ยเหี้ยทรมานสัตว์
มึงจำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีนะเว้ย ก่อนเอาเหล้าเข้าปากเนี่ย มันจะได้มีสติ
โอ้ยปวดหัวชิบหาย
มึงแน่ใจเหรอวะว่ามึงไหวอะ
สบายมาก
จริงๆคาบนี้มึงขาดก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีแรงยกแก้ว ต้องมีแรงเปิดหนังสือดิวะ เออ
อ่ะ โทรศัพท์เครื่องเก่ากู เปลี่ยนซิมไว้ให้แล้ว มึงเอาไปใช้สำรองก่อน
โทรศัพท์กูอะ
ไอ้ห่านี่มึงจำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ โทรศัพท์มึงแตกจนไม่เหลือซากแล้ว กูเก็บไว้ตรงลิ้นชักหัวเตียงอะ มึงว่างเมื่อไหร่มึงก็กู้คืนข้อมูลเอาเองแล้วกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรอะไม่มีข้อมูลอะไรสำคัญอยู่แล้ว
แล้วมึงไม่มีข้อมูลอะไรที่อยากเก็บบ้างเหรอวะ
มึงก็รู้ชีวิตกูมีอะไรให้น่าจดจำที่ไหนล่ะ
เออมึง เสาร์นี้กูว่างละ
อือฮึ
ไปเป็นเพื่อนมึงได้นะ
เออกูว่าจะแอบไปคนเดียวซะหน่อย มึงนี่ความจำดีใช้ได้นะเนี่ย
มึงไม่อยากให้กูไปเป็นเพื่อนแล้วว่างั้น
เฮ้ยเปล่า กูแค่คิดว่าจะไปเมามึงให้พ่อแม่กูฟังซะหน่อยอะ มึงไปด้วยกูพูดได้หมดอยู่วะ
ไอ้แวน
อืม
มึงจะทำตัวเข้มแข็งหรือเสเพต่อหน้าคนอื่นก็ได้นะ แต่กับกูอ่ะ มึงไม่ต้องพยายามก็ได้
แดกไปเดี๋ยวเรียนสาย ส่วนกูขอตัวนอนแป๊บนึงนะไม่ไหวแล้ว
อืม
มาละ
ไงมึง สร้างเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ข่าวไวจังนะมึงอะ
เป็นไงบ้างวะมึง
เมื่อคืนกูไม่เห็นอะไรอะ
ไอ้ฟาร์มรู้เรื่องนี้เหรอ
มึงบอกจินแล้วเหรอวะ
เออเดี๋ยวนะ พวกมึงนี่มีใครคิดจะบอกอะไรพวกกูสองคนหน่อยไหม
ทำอะไรอะ
ก็ดูมีคนไม่กลับบ้านง่ายๆ กูเลยเคลียร์ห้องให้มึงครึ่งหนึ่งไง
อยากให้กูอยู่ต่อก็บอกไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่เนาะ
ไอ้ห่านี่กลับบ้านไปไป
ล้อเล่นหยอกหยอก
แต่ว่านะ ไม่อยู่ฟรีๆนะเว้ย ทุกอย่างหารสอง
นี่กูโดนหักเงินเดือนอยู่นะ ไม่เมตตาหน่อยหรอ
อืม ไม่
ทิ้งเหรอ
เออ
ทิ้งทำไมอ่ะ
ก็มีแต่กูเขียนด่ามึงอะจะเก็บไปที่ระลึกเหรอ
แต่มันก็มีที่มึงเขียนบอกรักกูเหมือนกันไง ขอเก็บไว้นะเหลือหน้าว่างอีกต้องเยอะ อีกครึ่งหนึ่งกูขอเก็บไว้เขียนต่อนะ
ฮะ มึงจะเอาไปเขียนอะไร
เขียนบอกรักมึงไง
ไปซื้อใหม่เถอะ มึงจะเขียนบอกรักในสมุดที่ครึ่งหนึ่งเป็นคำด่านะ แถมปกมันสีดำด้วย มันจะอัปมงคลเปล่าเปล่า
ยังไงมันก็มีความรู้สึกของมึงอยู่อ่ะ กูขอเก็บไว้นะ
เออ เรื่องของมึง ทำอะไรก็ทำ
ไหนใครบอกเธอไม่ชอบกันแต่ฉันยังชอบเธออยู่เธอไม่ได้ชอบกันแต่อย่าทำให้หวั่นไหวก็ชอบเธออยู่แต่เธอรู้ช่วยระวังหน่อย
ถ้ามึงมีอะไรไม่สบายใจอ่ะมึงปรึกษากูได้ทุกเรื่องนะเว้ยแวน
ตอนนี้มึงก็แทบจะเป็นอีกครึ่งของชีวิตกูอยู่ละ